Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tong Land นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราอยู่กันที่บาหลีนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงที่สนามบินแล้วลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปทรานสิตที่โรงแรมนะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เหมือนหมูน้ำแดงอ่ะ เหมือนเลยลองชิมดู
น้ำซอสมันอร่อยมาก แล้วเราไม่ชอบรสโอ้โหสวยงาม
My God my God
เย้เค
พี่ขับรถกันเก่งมากอ่ะ ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับโรงแรมของเรา
ไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นล็อบบี้นะครับ
สวยเนาะ
ก็โอเคดีอะ
ผู้ชายชวน ค่ะ
Chill now. I will prepare the welcome drink for you, yeah? Four. This is our traditional drink in Bali. It's made from ginger and turmeric and little bit sugar.
อ่า ฮะ
So this is healthy drink. There is no alcohol inside.
โอเค
So this for you, Mr.
Welcome drink
น้ำขิง
เหมือนประมาณน้ำขิง
จามูจามูอร่อย
เป็นไงบ้าง
Jamu ice cream.
ชามูครับ
ทุกคนนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่เคขับอูบุดนะคะ เป็นโรงแรมแบบสวยมาก อันนี้คือห้องของเราเนาะ นี่เปลี่ยนชุดมาแล้ว นี่ของเราก็จะแบบเป็นห้องที่ติดกับ swimming แบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำคือแบบดีมาก ห้องน้ำน่ารักมากเลย มันก็จะเป็นแบบสไตล์ฟิวชั่นบาหลีแบบนี้ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำตรงนี้ จากุชิสวยเนาะ
สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่2นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดูพอดีแบตกล้องหมดนะครับ เราเพิ่งออกมาจากที่พัก เราจะไปไหนกันบ้างนะครับวันนี้
วันนี้ไปไหนบ้างนะคะ
เดี๋ยว
ไปชิงช้า
ไปชิงช้า
ไปประตูสวรรค์ แล้วอีกที่หนึ่งคือที่ไหนนะ
ไปกินตามานี่
ไปกิน
ตามมานี่
ตามานี่
กินตามานี่เป็นหมู่บ้านแล้วก็มองเห็นวิวภูเขาไฟ
โอ
อ๋อมีภูเขาไฟเดี๋ยว
้ เดี๋ยวเราไป
ไปต่อกัน
ที่ชิงช้า
ชิงช้าสวิงกันนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปชิงช้านะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ และนี่นะครับก็จะเป็น ตัวชะมดนะครับ ตรงนี้จะมี coffee กาแฟชะมดนะครับ
อ๋อ นี่ขี้ชะมด มันออกมาเป็นเม็ดกาแฟเลย
อันนี้เป็นขี้นะ
อ๋อแต่ว่าออกมาเหมือนเม็ดกาแฟเลยเนาะ เป็นผง Smell. จะพาไปดูรายอาหารกันนะคะ มันจะมีบุฟเฟ่ต์ด้วยที่นี่
ไก่ทอด เมนูไก่น่ากิน หิวมากครับตอนนี้ทั้งท้องเป็นน้ำตาย้อน
กูได้ยินนะ
นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ประตูสวรรค์กัน ไม่รู้ว่าจะเป็นสวรรค์หรือนรกเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เมียงปะปรึงเมียงโต๊ะ นี่ก็เป็นชุด
ชุดบาหลีสไตล์
ของบาหลีสไตล์นะครับ เป็นไง สองชุดนี้ทั้งหมด 300,000 นะครับ 300,000 รูปี ตอนนี้เรากำลังจะไปประตูสวรรค์กันนะครับ ทางที่ชันมาก ชันมากเลยครับ เราก็ถึงแล้วนะครับประตูสวรรค์ ซึ่งอยู่ข้างบน การจะเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีบัตรคิวอันนี้ นี่นะครับ เราก็จะ มาต่อคิวถ่ายกัน ค่าถ่ายรูปก็ ประมาณ 10,000 รูปีนะครับ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ หมอกลงแล้วก็ ฝนตก เลย เราจะมองไม่เห็นภูเขาไฟนะครับ ปกติเทิดมองตรงไปมันจะตรงกับปล่องภูเขาไฟพอดี ครับ เสร็จแล้ว แล้วเราก็
ลำดับต่อไปก็คือเดินลงค่ะ
กำลังจะเดิน ระวังรถนะระวังรถ
ดูทางลงก่อนถ่ายเขาดู
ดูทางลงนะครับ โอ้โห ชันชัน
สวดไปเลย สวดย่อไปเลย
แล้วต่อไปเราก็กำลังจะเดินทางไป ทานอาหาร ไม่รู้จักชื่อร้านเหมือนกัน เดี๋ยวไกด์พาไปครับ เป็นอาหารจีนนะครับ นี่น่าจะเป็นอะไรอ่ะ
อร่อยคะน้า
คะน้า
น้ำมันหอย
อันนี้น่าเป็นแบบผัดเปรี้ยวหวานอ่ะ
เหรอ
ผัดสามรสอะไรอย่างเงี้ย
สามรสเหรอ
อันนี้ก็เป็นปลาเก๋าซีอิ๊วนึ่งซีอิ๊ว แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
โรงแรมแบบ
โรงแรมแบบมืดมาก
ว้าวโคตรปู่มาก
ทางเข้าค่อนข้างแบบ จะมีหรือเปล่านะ โอเค มีจุดกำยาน สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเช้าวันที่ 3 ของเราที่บาหลีนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป กินอาหารเช้าเบรคฟาสต์นะครับ เดี๋ยว กำลังหาอยู่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่คือแบบโรงแรมสวยมากเลยครับ เหลืองขมิ้นขมิ้นหน่อยอ่ะ ใช่เลย แบบไอ้โรงแรมแรกอ่ะ
มันมีประโยชน์
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่รอด อาหารเช้าของเรานะครับ ออมเล็ต มันก็คือไข่เจียวขนมปัง
ใช่
ของที่รักอ่ะ
ของเขาเป็น scrambled egg เป็นไข่น้ำ แล้วก็มีแซลมอน โอ้น่ากินมากเลย
และนี่ก็เป็นทางที่เรา ไปขึ้นไปกินข้าวบนเขากันนะครับ
ที่นี่จะมีค่าเข้าด้วยนะคะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ daddy
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
Rumah Gemuk.
รุมาดามู รุมาดามู
อุ้ยสวยป๊า
Gemuk ya. Enggak.
อันนี้คือวัดอะไรคะคุณเบส
วัดไร่ขิงจ้ะ <laughs> ยังไม่รู้จักชื่อวัดเลย
อ่านสิ
อ่านสิ
ดายา ตาลิก วิสตะ อุลัน แล้วก็ดานุ เบลาตันทำไมมันยาวขนาดนั้น
ยาวจัด คือเวลาเราจะเข้าวัดเราจะเสีย 70,000 นะครับ 75,000
Thank you. Where are you from? Where are you from? Thailand.
Thailand yes
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช่นครับ
Thank you so much เป็นประตูสวรรค์ ซึ่งเมื่อวานเราไปถ่ายสถานที่จริงมาแล้ว โห อากาศดีมากเลย อันนี้ก็คือพญานาคบาหลีนะครับ ประติมากรรมตามอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนแบบบาหลีผสมจีนนิดๆ และตอนนี้เราก็อยู่ริมหาดริมทะเลนะครับ
ชื่อกูเดต้านะคะ ก็เป็นแบบพวกเหมือนคลับที่มาแบบว่า hang out กันอะไรอย่างเงี้ย ที่เนี่ยถ้าสมมติเป็น beach club มันก็จะมีที่ฟินแล้วก็กูเดต้าแต่ว่าเราจองที่นี่เพราะว่า มันจองง่าย ถ้าเป็นฟินมันจองยากมากค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวเนาะไปลองดู
ไปฟินไปฟิน ตอนนี้เราก็มาถึง Beach Club นะครับ ชื่อว่าฟิน
โอเค
ครับ พอเดินเข้ามาเราก็จะเจอเป็น shop นะครับ shop ของ Beach Club นี้ มันก็จะแบบแบ่งเป็นโซนนะครับ มีอันนี้จะเป็นโซน VIP แต่ไม่น่าเหมาะกับคนไทยเพราะร้อนมาก ไม่น่าเหมาะกับเราอะโซนนี้ไม่น่าเหมาะกับเรา
อันนั้นคือบีดี อร่อยมากเลย
ตอนนี้เราสั่งมา แต่ที่ไทยก็มีอ่ะ ไม่รู้จะมาสั่งที่นี่ทำไม สั่งสลัดอะไร สลัดทูน่า แล้วก็แซลมอนซาซิมิ ถือว่าจะเป็นการมอมก็ได้นะครับอันนี้
อันนี้เป็น bucket ค่ะ มันเป็นอะไรนะทรัฟเฟิลอะไรสักอย่าง โอ้แต่น่ากินเนาะ เป็นบลูเบอร์รี่หมดเลย
เป็นไงบ้างครับ
เข้มข้นมาก
เข้มข้นนี่คือ
ลอง แกลองดู
ตัวแอลกอฮอล์เข้มข้นใช่ไหม
ใช่ ไปค่ะ
ย้ายไปที่ร่มๆกันดีกว่า
คือมันร้อนมากเลยแม่
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.